วันนี้นายจะเปิดกรอบป่ะเพื่อน
เราเปิดกรอบทุกวันอยู่แล้ว
เฮ้ย
stream ก็เมื่อวานก็โชว์เปิดกรอบไปแล้วมึงไม่เห็นเหรอวะ
ของจริง
The Doctor ว่ะกูมองทะลุหน้าจอไปแล้ว The Doctor
ถ้ามันไม่ใช่ขึ้นมา
ใช่เหรอวะ
<laughs>
กูว่าไมเคิลไอ้เหี้ยไมเคิลล่างหนึ่ง
ดูแลตัวเองนะไอ้สัตว์กูบอกแล้วมันเล่นยากนะด่านเนี้ย
เออ
โอเค
เราทีมอะไรทีมปาร์ตี้นรกนะเว้ย
เออตกนรกกันหมดอ่ะ
เต็มที่ไว้เต็มที่
<laughs> ตกแล้วเรากันหมด
ตายก็ตกนรกกันหมดอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยรออะไร
นรกทองแดงเอาหอกแหลมแทงทุกวันทุกวันปะ
เฮ้ย เฮ้ยเงียบๆดีคนนั้นอะขอสัก5 นาที
อาร์ม อย่าเพิ่งแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งเล่นแป๊บหนึ่งปิดไมค์ปิดอะไรก่อนพ่อขอเล่นแป๊บหนึ่ง 10
เฮ้ยผมเจอกล่องอยู่ใกล้
โอเคโอเค
นาที10 นาที
ไม่ต้องเดินนะ
มาละ ผมเกิดหน้าประตู
มาหาที่เตรียมจุกเลยเจอเกิดด้วยกันสามอย่าให้มันเจอเยอะ
กูเกิดแยกอ่ะ
พยายามวิ่งขี่ออก
ๆล็อกเครื่อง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 
กูเกิดแยกคนเดียวเลย
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์เอ้ยโอนี้โอนี้ว่ะ
เฮ้ยโอนี้
เฮ้ยผมเปิดกล่องนะ
วันนี้เหรอ
เจอลิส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 
เจอผมแล้ว
เปให้หมดเป
โอเค
รู้เรื่อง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 
ให้หมด
ผมเปิดกล่องอยู่นะผมเปิดกล่องนะขอบแมป
สตัน
โอเค
โอเคสวย
โอเคสวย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 
ฉีก
ได้กล่อง
มันไม้
เลยฉีกเลย
พยาบาล
มันเซตไม้แตกบอกด้วยนะกี่แผ่นกี่แผ่น
มีการตันเปล่ามีการตันเปล่า
ไม่น่ามีไม่น่ามีเดี๋ยวผมดูอีกทีเขาไม่เอาผมแล้วอ่ะ ทิ้งผมแล้ว
เจอกูเจอกู
เขาทิ้งผมแล้ว
โอเคกูเห็นละ
อลิสหาเครื่องปั่นเลยแยกปั่น
โอเคพี่โอเครู้เรื่องรู้เรื่อง
มันกี่แผ่นแล้วไม่เอากูแล้วไม่เอากูแล้วไม่เอากูแล้ว
แผ่นเดียวแผ่นเดียว โยนไปแผ่นเดียวแผ่นเดียว
ไม่เอากูแล้วไม่เอากูแล้วไม่เอากูแล้ว
โอเคโอเคกูเดิน
เออเออเออ
เช็คหาโทเทมอยู่นะเดินเช็คหาโทเทมอยู่นะหาเครื่องด้วยหาเครื่องด้วยกูยังหาไม่เจอเลย
มันน่าจะโซนมันน่าจะโซนเครื่องอยู่
ข้างหน้ากูมี โอเคกูหาโทเทมอยู่
เจอผมนะเจอผมนะ
เก็บหัวใจ
ปั่น
โอเค ปั่นหน่อยปั่นหน่อย
จันเจมาปั่นก่อนมาปั่นก่อนหน้าประตู
ผมอยู่แถวๆพี่เอกนี่หว่าเครื่องปั่นเดี่ยวใครปั่นไว้อ่ะ
ใช่ใช่อยู่กับพี่ผมโดนแล้วผมโดนแล้วทีนึง
โอเคโอเค ปั่นกับมาร์ตี้อยู่
ผมโดนแล้วทีนึงปั่นเลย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 
เฮ้ยมาร์ตี้ข้างนอกนี้มีโทเทมแป๊บนึงขอเช็คขอเช็ค
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
ปั่นเลยปั่นเลย
โทเทมธรรมดาโทเทมธรรมดาโอเค ปั่นอยู่กับมาร์ตี้นะปั่นสองอยู่นะเจปั่นอยู่ปะ
อยู่ไหนอะ
เฮ้ยโทเทมไฟมันอยู่ด้านข้างว่ะโทเทมไฟมันอยู่ด้านข้าง
หาเครื่อง
ช่างมันปล่อยไปก่อนปั่น
ปล่อยไปก่อน
ขอบขอบเหรอ
โอนี้มันทำให้เรา
ปล่อยพี่เอกไปก่อนเลยเออ
เลิกปั่นไม่ได้
โอ้ล้มว่ะ
ล้มเหรอพี่
ได้แล้วพี่ดีละ สองเครื่องแล้ว
ห้องน้ำ
เฮ้ยโทษโทษโทษ
เฮ้ย ไอ
โทษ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 
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนยังได้อยู่ยังได้อยู่เขาเก็บบัตรลัตตีพี่
สวยสวย
โอเค
เขาเก็บบัตรลัตตีพี่รีบปั่นรีบปั่นรีบปั่น
โอเครู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
เจวิ่งหาเครื่องอยู่อะ
เออดิเฮ้ยพี่เอกอยู่ตรงกลางปะเนี่ย
ไม่พี่อยู่ขอบ map พี่อยู่ขอบ map
ผมปั่นกลางผมปั่นกลางกลางลานเลย
โอเคโอเคโอเค
พี่เปย์ไว้ให้หมดเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวผมพวกเราไม่ต้องจูไม้ก็ได้อะ
ตามมาปั่น
ยัง
โอเค
โอนี้อะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่กูเล่นแผ่นเดียวเขาเก็บบัตรลัตตีกูอ่ะ
สวยพี่ ผมปั่นอยู่กลางปั่นอยู่กลางอยู่กลาง
โอเคพี่ยาวๆไปเลย
โอเคโอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่ปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลยเปิด
กลางๆไปกลาง
ulti เปิด ulti ระวังนะคนอื่นระวังนะระวังนะ
รู้เรื่องพี่
เฮ้ย
มันตามพี่เอกตามพี่เอก
เดินมาแถวกูอะ
เอากูดิรอที่อะไรอ่ะ
โอเค
เขาอยู่ตรงกลางเขาอยู่ตรงกลาง
กูโดนกูโดนกูโดน
เขาอยู่ตรงกลางเขาอยู่ตรงกลางกูเข้าตู้กูเข้าตู้
ระวังนะ
เอาพี่เอกคนเดียวเลย
มันตามรอยพี่เอกไปอยู่มันขึ้นชั้นบนขึ้นชั้นบน
เอาพี่
โอเคกูแอบอยู่นะ
พยายามเข้าตู้เข้าตู้ให้หมดเข้าตู้ให้หมดเชื่อกูเข้าตู้ไปก่อนเข้าตู้ไปก่อน
หลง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 พี่หลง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 พี่
เข้าตู้ไปก่อนเข้าตู้ไปก่อน
โอเค
จนกว่าพลังจะหมด
เจอผมเจอผมเจอผม
สวยเจ
เอาหน่อยเจ
เต็บตู้กูเต็บตู้
สวยเจสวย
โอ้โหตีอย่างไกล
ไอ้เหี้ยกรีดด้วยกรีดด้วยระวังระวัง
กรีดด้วยเหรอกูไม่กรีดกูไม่กรีด
ตีไกลจัดไอ้สัตว์เอ้ย
กรีดด้วยกรีดกูกรีดกูกรีด
กูบอกให้ตอนแรกกูน่าจะบอกให้เข้าตู้
ผมมีทางหลังผมมีทางหลัง
โอเคโอเค
กูกำลังจะเข้าแหละเมื่อกี้กูเข้าไปแล้วด้วย เขาเห็นพอดีไง พี่เอกเขาเห็นรอยเท้าพี่เอกเขาไปทางพี่เอก
ไอ้เหี้ยกูล้มว่ะ
เอ้า
กูไปไหนไม่ได้
แยกปั่นคนหนึ่งได้ปะอีกคนหนึ่งค่อยมาช่วย
ผมอยู่ห้องสมุดผมอยู่ห้องสมุดผมอยู่ห้องสมุดผมปั่นอยู่ห้องสมุด
เอาพี่เอกแล้วเอาพี่เอกแล้ว
กูกรีด
ผมปั่นอยู่ห้องสมุดมาที่
ช่วยคนหนึ่งได้ป่ะช่วยคนหนึ่งได้ป่ะ
ช่วยแล้ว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 
ช่วยแล้วช่วยแล้ว
เอาช่วยแล้ว
สวยสวย
ไปเจ
ฉีกไปเลย
มาที่สวย
ไปเจ
ช่วยแล้วฉีกไปเลยช่วยแล้วฉีกไปเลยจานเจปั่นไปจานเจปั่นจานเจปั่นจาน
ฉีกไปเลยฉีกไปเลยฉีกไปเลย
ผมปั่นอยู่ห้องสมุดปั่นอยู่ห้องสมุดปั่นอยู่ห้องสมุด
เจปั่น ปั่นปั่นปั่น
เฮ้ยผมบักว่ะไอ้เหี้ยตัวผมกระดึบอ่ะ
ไปเข้าตู้ไปเข้าตู้แล้วออก
หาตู้ก่อนหาตู้ก่อน
ก๊อฟอยู่ก๊อฟมึงอยู่ไหน
อยู่กับกู
อ่ะ
โอเค
จานเจปั่นให้เสร็จก่อนจานเจโทเทมมันอยู่ขอบแมปเว้ย
ปั่นอยู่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 
ฆาตกรอยู่กับมาร์ตี้เหรอ
อยู่กับกูอยู่กับกูได้อยู่ได้อยู่ มันเปิดพลังแล้วเปิดพลังแล้วเปิดพลังแล้ว
แปลงร่างแล้วนะระวังนะ
ปั่นให้ได้ก่อนปั่นให้ได้เครื่องปั่นให้ได้เครื่อง
โอเค ปั่นอยู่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 
ผมกำลังปั่นผมถึงเครื่องแล้ว
เฮ้ย
ผมอยู่ตรงนี้ห้องกลางเลย
เจอป่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวใจสั่นใจสั่น
ใจผมก็สั่นว่ะ
อลิสมาช่วยพี่อลิสมาช่วยพี่ได้นะ
ทำไมกูไม่เห็น
เขาอยู่ตรงผมพี่
กูมากลับมาแม้กลับมาแม้บอกหน่อย
ไอ้ก๊อฟมาไอ้ก๊อฟมาก๊อฟมา
อยู่กับผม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 แล้วอยู่กับผมแล้ว
โอเคก๊อฟ
เออ
แยกก๊อฟแยก
พี่รีบปั่นก่อนเลยเครื่องยังไม่เดินเลย
แต่เจอยู่ใกล้ผมมาก
เออต้องปั่นอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยตีทะลุ
ใช่
มองไม่เห็นเพื่อน
ตีทะลุ
เจอกูเจอกูเจอกู
ระวังนะระวังนะ
ไป ต่อปะ
ตีทะลุอ่ะ ไปต่อไปต่อไปต่อวิ่งต่อวิ่งต่อวิ่งไป
อยู่ไหนวะ
ต้องปั่นนะเนี่ยเครื่องไม่เดินนะเนี่ย
หาผมข้างหลังข้างหลัง
เครื่องไม่เดินเลย
เออ ระวังนะระวังไปแล้วคนอลิสระวังอลิสระวัง
ผมอยู่
ปั่นตรงกลางกูปั่นตรงกลาง
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ผมได้อยู่ผมได้อยู่
โอเคโอเค
เขาหมดเขาหมด
นั่นแหละ อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าอลิสระวังเฮ้ยตรงนี้แย่ว่ะ
จานเจทำไมกูมองไม่เห็นหนูวะเนี่ย
ใช่ตาบอดอะไรวะ
กูนอนอยู่กูนอนอยู่
แอดออนเหรอ
มันใส่ของไอ้หยอยมันใส่ของไอ้หยอยใส่ของไอ้หยอย
กูเจอแล้วโทเทมกูเจอแล้วโทเทมนะกูเจอแล้วนะกูกำลังพัง
แค่ไปผมคานหนีอยู่ผมคานหนีอยู่
จานเจมาคานมาตรงกลางดิอลิทีวีต้องเปย์มาให้
ได้
เย
หมด
กูอยู่ห้องสมุด้อ่ะอยู่ห้องสมุดอ่ะตอนเนี้ย
ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แทงหลังไม่ได้ยังไม่ได้แทงนะ โมลี่ผมแล้ว
กูอยู่ห้องสมุดนะ
ก๊อฟมึงเจอจานเจป่ะ
ไม่เจอห้องสมุดตรงไหนวะ
อ๋อนู่นนะเห็นแล้วออร่า
เห็นแล้วเห็นแล้ว
จะเจนอนห้องสมุด
โอเคแป๊บนึงนะมันอาจจะมาเช็คผมอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น
มันรู้ตำแหน่งเหรอมีกวางเหรอ
ไม้ไม่สวย
โอเคผมอยู่ห้องสมุดนะผมอยู่ห้องสมุดใจผมไม่สั่นใจผมไม่สั่นตอนเนี้ย
มันมาปะ
ปั่นเลยปั่นเลย
สั่นแล้วสั่นแล้ว
มากลาง map มากลาง map เจอผมเจอผมเจอผม
มามามาพี่มา
โอเคโอเคโอเคสวยสวยสวย
ผมมีกล่องพยาบาล
กูล้มนะเนี่ยกูบอกว่าก่อนว่ากูล้มนะ ไม่มีที่เล่นนะ
โอเค
อยู่กันเสร็จแล้ววิ่ง
โอเค
ไปเลย
ฉีกไปเลยไปฉีกกลับมาเดี๋ยวฉีกออกจากกลาง map ให้ฉีกออกจากกลาง map ให้
โอเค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 
ฉีกออกจากกลาง
มาตามพี่ปะ
map ให้ตาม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 
กูปั่นอยู่ห้องหอสมุดกูปั่นอยู่หอสมุด
ผม ฮิวก่อนนะผมฮิวก่อนนะผมฮิวก่อนนะ
ที่ล่างมันสมุดห้องสมุดเหรอ
อยู่ในห้องนอน
ไม่ได้
อยู่ในห้องนอนนะ
ล้มเองนะ ปั่นปั่นก่อนให้เสร็จก่อนปั่นให้เสร็จก่อน
ไปปั่นกลาง map ได้ป่ะก๊อฟ
แป๊บนึงแป๊บนึงผมยังไปไม่ได้ผมขอฮิวก่อน
เบ็ดเมนด้วยวะ
กูลองไปกลางแมป
ลงเบนเมนต์
เดี๋ยวให้ดันเจมาช่วยเดี๋ยวให้ดันเจมาช่วยก๊อฟมึงดึงไว้แถวนั้นแหละ
โอเค
ได้ได้เดี๋ยวกูดึงให้
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมเรียนไปช่วย
คุณจะดิ้นฮุกเองด้วยนะ
ใช่ใช่ จานเจมาจานเจมาให้ไปเจอก๊อฟผมว่าไปเจอก๊อฟนะ
แป๊บนึงใจยังสั่นอยู่อ่ะ
ใจยังสั่น
ผมค่อยๆเดินไปอยู่ผมค่อยๆเดินไปอยู่
เออจานค่อยๆไม่ต้องรีบจานไม่ต้องรีบ
เฮ้ยขวามืออยู่ขวามือเลยเมื่อกี้ อยู่ข้างหลังจันเจ
ขอมือผมเหรอ เฮ้ยเชี่ยเจอผมว่ะโอ้โหไอ้เหี้ย
นี่ไง
เฮียแล
ตัวบ้านควย
ก๊อฟมึงปั่นก๊อฟมึง
้ว
อะไรเนี่ย
ปั่นก๊อฟมึงปั่นมึงปั่นมึงปั่นให้เสร็จ
เนี่ยผมเตะตรงนี้แหละไม้มันอยู่ทางขวาไง
โอ้โหไม่ได้ว่ะ
เอาให้กูปั่นเหรอ
ไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยแย่แล้ว
เอาไงดีวะเนี่ย
กูต้องเนียนแล้วไอ้เหี้ย
อืม
เลือดมันก็ไหลออกมาตี้ ยากนะ
ก็ใช่ไงเมื่อกี้ถ้ากูวิ่งไปมันได้ขึ้นมาแล้ว
แป๊บนึงนะมันมาหากู ใจยังสั่นๆอยู่
กูต้องช่วยจานเจกูต้องช่วยจานเจจังหวะเนี้ย
หาจังหวะดีๆ
กูรีครบเต็มแล้วนะ
ใจยังสั่นอยู่
80% 80%
เอาเลยเหรอ
เต็มแล้วเต็มแล้วรีครบเต็มแล้ว
ใจบางๆอยู่ใจบางๆอยู่
โอเค
ดึงได้อยู่
อยู่ตรงกูอยู่ตรงกูอ่ะอยู่แถวกูเสียงหัวใจอ่ะ
โอเคสวยมาที่
แยกแล้วให้มาร์ตี้ไปปั่นมาร์ตี้ไปปั่นกลาง map อ่ะเอาให้ได้สักเครื่องนึง
เจอกูเจอกูเจจานเจไปอีกฝั่งมันเจอกู
โอเคโอเควิ่งฉีกอยู่วิ่งฉีกอยู่
มันไม่แขวนกูแน่เลยว่ะเฮ้ย เจไว้ก่อนแล้วกัน
ไม่น่าไปเลยไปเลยไปเลย ไหล
มึงให้กูไปปั่นตรงไหนตรงกลางแมปใช่ป่ะ
เออตรงกลางตรงกลาง
กลางเลย
โอเคกำลังวิ่งไปตรงกลาง
ตรงนี้วนได้อยู่มาตี้รอบยาวเนี่ยตรงเนี้ย
มันกระทืบไว้ด้วยนะตรงกลาง
ไม่ได้แล้วกด ulti อ่ะยากแล้ว
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยใจเย็น
อุ้ยเฮ้ยมันดักทางนี้
เฮ้ย ตีธรรมดาแน่นอน
เอ้าโทเทมไฟยังอยู่เหรอพี่
ใช่
ผมพังไปแล้ว
เนี่ยโทเทมไฟมันยังอยู่
มาร์ตี้มันดิ้นฮุกได้
แสดงว่าใส่หลายอันอะ
กูดิ้นฮุกได้ปานจานเจปานเดี๋ยวกูดิ้นฮุก
โอเคโอเคโอเค
เอาวางไอ้เหี้ย ต้องเนียนมาช่วยกูอะ
ไม่ได้แล้ว
ไอ้เหี้ยเลือดแม่งออกอ่ะ
เชื่อกูดิ ยาก
เลือดเลือดไหลเลือดไหล
เดินอย่าอยู่กับที่
ค่อยๆเดินอยู่ค่อยๆเดินอยู่ค่อยๆเดินอยู่
รู้ มันเปิดพลังแล้วกูแบบกูต้องรีบวิ่งมาเลยไงถ้าไม่รีบวิ่งมาคือแบบ
อืม
ตามรอยเลือดอยู่ข้างหลังปะ
มาแล้ว
น่ะอยู่ นั่นแหละข้างหลังจานแหละ
นิ่งไว้
โอเคโอเค
เนียนไม่ได้ว่ะมันตามรอยเลือดเนียนไม่ได้เจออยู่ดี
ตามแล้ว
ไปมาตี้
เจอแล้ว
กูลังไปหา
มาร์ตี้จะครบเต็มยัง
เต็มแล้วดิ
อันตีแล้ว
มึงต้องพามาตรงนี้แล้วปลุกกูขึ้นอ่ะ
ต้องเรียนห้องน้ำมาได้อยู่เรียนห้องน้ำมาเต็มแล้ว
เหี้ยไม่มีไม้
ตู้
โอ้โหไอ้เหี้ยเข้าตู้แล้วเข้าไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กู รอบแรกน่าจะเข้าไปเลยวะตอนที่มันเปิดพลังไม่งั้นมันหาใครไม่เจอแล้วจริง
ใช่ไอ้ก๊อฟบอกให้เข้าตู้แล้วอ่ะ
ก็เจอก็เจอ ก็เจอก็เจอแค่ผมอะผมเข้าพอดีไงแล้วมันมาพอดี
ไอ้เหี้ยจังหวะที่กูอยู่มันไม่มีตู้อ่ะเข้าไม่ได้
ๆไม่ใช่มันไม่ได้ คือมาเปิดพลังปุ๊บกูแบบเข้าไปเลยอ่ะ
เออมันจะได้แบบเสียพลังไปใช่ป่ะเข้าใจอยู่
มันจะมีโอนี้ที่ไหนเปิดพลังวิ่งหาคนวะ
มันจะได้เปิดหา อืม
เปิดพลังไปเดินเปิดตู้ไม่มีหรอกไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยเอ้ย
ยังเหลืออยู่มันรอ
ก็บอกแล้ว
ดิ้นเลยนะ
เนี่ย
ผมบอกแล้วว่ามันเล่นยากด่านเนี้ยมันไม่ม
ดิ้นไปเลย
เฮียไม่หีลุดว่ะ
ที่จู
เข้านี้มาเล่นเหรอ
ตัวไหนก็เล่นเจอตัวไหนก็เล่นยาก
กูไปตายนะมาที่อยู่กับมึงป่ะ
เออ
ด่านเนี้ยเจอตัวไหนก็เล่นยาก
เดี๋ยวรอดูฝั่งเขาจะเล่นยากเหมือนกันหรือเปล่า
โอ้ยเหี้ยปั่นสองก็ชนะแล้วมัน
อะไรที่ต่าง
ปั
ไม่ช่วยอ่ะมัน่
เออ
นสองเครื่องก็ชนะแล้ว
ไม่สนที่อะไร อืม
เชี่ยมันอากาศเดินเกมเร็วใส่เลยอะ
พยักหน้าด้วยว่ะ
คือแม่ง พอถ้าบอกให้ทำอะไรมันต้องทำเลยอ่ะ
ไม่ทันบางทีอ่ะบางคนอยู่ไกลตู้ไง
ไอ้เหี้ยเลือดออกเยอะด้วยเหรอวะ อ๋อไม่ใช่ แค่พุ่ง
ใช้ perk นี้ด้วยเหรอ
ได้นานขึ้นเฉย
มาครับ killer ของสเนปนี่เล่นเป็นด็อกเตอร์ครับผม เล่นเป็นด็อกเตอร์แล้วเดี๋ยว ใส่ เฮ้ยใส่นกด้วย ว้าวเอาแล้ว เอาแล้วครับมีใส่ด้วย เพื่อจะให้ killer รู้นะครับแต่สุดท้ายก็ต้องไล่อยู่ดีครับแล้วมาเจอเป็นกอนโกเนียร์ครับมาเจอโกเนียร์ว่าไงมุมนี้หลอกว่าจะใช้ไม้ killer ไม่ได้ไล่ต่อแล้วมาเจอบอมบี้ครับมาเจอบอมบี้วางไม้ไปก่อนครับวางไม้ไปก่อนครับผมยังไม่ได้ซ่อมนะฮะยังไม่ได้ซ่อมโดนตีครับอุ้ยโดนตีด้วยเหรอเมื่อกี้ โอ้ตะบองมันยาวตะบองมันยาวเอาไงครับ ก่อนครับวิ่งฉีกแล้วนะฮะต้องยื้อให้บอมบี้ไหมโอ้แล้วโดนตัดครับโดนตัดทางมาครับแย่แล้วครับช็อตไปก่อนแล้วกันไม่ให้วางไม้แต่เขาวางได้ก่อนตัดสินใจพังไม้เลยทันทีครับผมพังมาแล้วออกซ้ายไปแล้วครับออกซ้ายไปแล้วครับผมออกซ้ายแล้วกระโดดหน้าต่างครับกระโดดหน้าต่างมาปั๊บมีไม้ด้านหน้าอีกไม้หนึ่งครับวางไม้ไปแล้วครับวางไม้ไปแล้ววิ่งฉีกวางบนโอ้ยื้อเวลาครับยื้อยาวๆครับด้านบนยื้อได้แล้วลงมาอย่างลงมาแล้วครับเรียบร้อยครับผมหลอกว่าขึ้นครับ เอาแล้วครับเราได้ก่อนอย่างไวหนึ่งท่านรีบซ่อมครับรีบซ่อมต้องซ่อมเครื่องหนึ่งก่อนครับ โอ้แต่ตัวนี้นี่ข้อเสียมันคือ มันต้องตี2ทีอะดิไม่เหมือนตัวโอนี้นะครับ โอนี้เก็บเลือดมาได้ก็ตีทีเดียวเลยครับช็อตต่อด้านหน้านะฮะซ่อมเสร็จแล้วเครื่องหนึ่งครับ ก็ ไม่ต้องไปสนใจเรื่องเครื่องก็ได้ครับไล่แค่4คนให้ได้ก็โอเคแล้วครับ เกมนี้นะสำหรับสเนปนะฮะ อาจจะไม่ต้องสนเครื่องเลยครับตามเท่าที่เราทำได้จริงๆฮะเรามีนกมาเอาละเห็นครับเห็นครับ โอ้โหวันนี้เราเจอ2 perk ครับที่ killer ไม่ได้ใช้เลยนะฮะมี เล่นกับอาหารนะฮะแล้วก็มีนกตรงนี้ครับผม มันจะขึ้นเตือนให้ killer เอาไว้นะฮะเนี่ยขึ้นเป็นนกครับช็อตผ่านมาแล้วไงต่อครับวิ่งดักตรงนี้มีวางไม้ไปได้ครับวางไม้ไปได้ครับผมพังไม้ตามเลยแล้วกันก็สเนปจะกลับไปครับสเนปจะกลับไปครับตรงนี้เช็คมานิดนึงไม่มีใครครับสเนปกลับไหมออกสเนปไม่ได้กลับสเนปโอเคมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับผมมาแล้วแต่ไม่ได้ไปช่วยหรือเปล่าครับ ยังไม่ได้ไปช่วยนะฮะยังไม่ได้ไปช่วยอะไรเห็นออร่ามาเจอ2คนครับเจอ2คนครับผมมุมนี้เอาไงครับใช้ skill เลยแล้วกันครับเพื่อจะไล่ล่าต่อครับ ด้านล่างนี่บอมบี้กำลังจะ stage ที่2 stage ที่2แล้วครับ stage ที่2ไปแล้วครับมาเจอกับเกวเนออีกแล้วครับเจออีกแล้วครับผมด้านหน้ามีไม้หนึ่งครับวาง stun ไปได้สวยครับแล้วย่อโชว์ครับผม โอ้โห ย่อโชว์ด้านหลังรู้แล้วว่ามีคนช่วยครับรู้แล้วครับช็อตก่อนแล้วกันครับเอาดักครับช่วยไม่ได้ครับช่วยไม่ได้ครับโดนตีฟรีครับเซนารอสว้าวว้าวยังไม่จบจะช่วยบอมบี้ช่วยได้แล้วครับรอบนี้ช่วยได้แล้วครับรอบนี้แล้วซ้ำคนเก่าครับซ้ำคนเก่าแล้วหันหลังมารอครับหันหลังมารอจะเก็บบอมบี้จะเก็บบอมบี้เอาไงต่อครับนกขึ้นด้านบนแล้วฮะตอนนี้อีกฉีกออกมาจะเล่นข้างบนหรือไม่ไม่ครับไม่ได้เล่นแล้วครับบอมบี้กำลังจะงานเข้ามีหรือเปล่ามีหรือเปล่ามีหรือเปล่าว่าไงว่าไงบอมบี้อ้าวเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วก็ไปช่วยด้านล่างช่วยด้านล่างก่อนเซนารอสครับมาฮิวครับฮิวครับบอมบี้นี่โดนแน่นอนครับโดนโมริแน่นอนตีพลาดไปครั้งหนึ่งแล้วก็เก็บโมริทันทีหนูมีซ่อมอยู่ครับมีซ่อมอยู่ครับสันจิกำลังจะซ่อมได้แล้วผู้ชมครับ killer โดนยื้อด้วยตัวโมริตัวเองด้วยครับ โอ้ เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยครับ ลุ้นว่าจะเก็บ4ได้หรือเปล่าครับสำหรับสเนปครับผมกระโดดหน้าต่างกันมาครับกระโดดหน้าต่างกันมามุมนี้อู้ปราดเปรียวแน่นอนครับฉีกไปแล้วครับแต่มีนกเห็นอยู่นะฮะมีนกเห็นอยู่ครับวิ่งออกมาจังหวะนี้กระโดดมาแล้วครับหลอกไปหลอกครับโดดตีมาหูย นิดเดียวครับนิดเดียวครับนิดเดียวครับช็อตก่อนเลยแล้วกันนะฮะช็อตก่อนเลยแล้วกันครับไล่ต่อครับผมตรงนี้ยังมีอีกไม้หนึ่งครับจังหวะตีพลาดไปครับน่าเสียดายมากวนต่อยาวๆครับไม่ให้วางไม้ครับวนต่อตรงไม้โอ้โหเรียบร้อยแล้วพยักหน้าใส่เลยครับ โอ้โหนี่แหละฮะ ครอบครัวเจอกันครับเล่นสนุกสนุกแน่นอนผู้ชมผมอยากจะเข้าใจนะฮะ ว่าจริงๆแล้ว2ทีมนี้เนี่ยเคยอยู่ทีมเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยดูสนุกสนานน่าจะเชียร์มันกว่านะครับ แขวนโกเนียครับ เอาไงครับสเนป โอ้ซ่อมเสร็จอีกหนึ่งเครื่องได้ไปแล้ว3เครื่องนะครับนกบินมาพอดีครับนกบินมาพอดีครับใช้ skill check เลยแล้วกันแล้วเจอด้วยนะเจอด้วยครับผมออกขวาคนหนึ่งครับออกขวาคนหนึ่งไล่ขวาเหรอฮะอยู่ด้านในนะครับอยู่ด้านในครับชัดเจนครับตรงนี้ไม่ได้กระโดดครับไม่ได้กระโดดครับเอาละฮะสเตนารอสสเตนารอสครับด้านหน้ามีไม้ได้อยู่ครับมีไม้ได้อยู่โดนช็อตครับโดนช็อตครับวางไม่ได้ครับเรียบร้อยครับผมโดนตีครับดักอยู่แล้วด้วยครับ เหลือซันจิคนเดียวครับโอกาสที่จะเก็บ4ครับ ของตัวสเนปครับแล้วมาแล้วครับเห็นออร่าครับเห็นออร่าแล้วนี่เห็นรอยเห็นนกครับเรียบร้อยแน่นอนครับฉีกแล้วฮะฉีกแล้วซันจิซันจิครับจะช่วยใครได้ไหมครับจะช่วยใครได้ไหมครับผมขอบคุณ sub ด้วยครับคุณนาตายอสนะครับขอบคุณมากครับผม เราเจอดักหน้าเรียบร้อย จะหลุด hook เองได้ไหมไม่ได้เลยครับกูเนีย แล้วก็อุ้มซันจิมาแขวนครับ ปล่อยเลยครับ ลากไปแขวน basement ครับ หมุนตัวหนึ่ง step เจอเก็บ4เหมือนกันครับ ก็ยังคงเดิมจริงครับสำหรับครอบครัวนี้เล่นกันได้เดือดจัดๆนะฮะ เล่นกันได้เดือดจัดๆครับ ปกติด็อกเตอร์ถ้าผมจำไม่ผิดเล่นเป็น sur นะก่อนหน้านะฮะแต่ตอนนี้มาเล่นเป็น killer ก็ถือว่าโชว์ผลงานได้ดีทีเดียว กลายเป็นว่ารู้ว่ามันตามยากครับรู้ว่ามันหายากก็เลย เล่นเป็น perk ที่เอาไว้ตามง่ายๆนะครับ เนี่ยเอาไว้รู้ตำแหน่งรู้ง่ายๆครับขอแบบแค่นี้พอนะ ซ่อมได้มากกว่าพยายามจะมา trade พยายามจะมาช่วยแล้วจริงๆครับ เล่นได้ดีทั้งคู่จริงๆเกมนี้ <laughs> มีคลาน moonwalk <laughs> ก็เก็บ4เหมือนกันครับ เก็บ4เหมือนกันครับทาง Snap TV ครับผม วันนี้เนี่ยยังลุ้นกับปาร์ตี้นรกได้อีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงคู่สุดท้ายครับ ช่วงคู่สุดท้ายครับเจอกับ Isolation ก็ถือว่างานไม่ง่ายเหมือนกันครับ จะตึงๆแน่นอนนะฮะ โอเคครับ GG <laughs>